นี่คือโฆษณาของแมทเทลฮึบเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ เย้ชนะแล้ว ว้าวคริสมันคือรถบรรทุกสัตว์ประหลาดอาละวาดแล้ว ฉันแข็งแรง ฉันแข็งแรงเหมือนจอห์นเซนาเลยดูดิ เออ
เฮ้ยยยยยย
เฮ้ย
ฮู้บายบาย
เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดู ไปกันเลย ฮะ
Okay.
ตอนนี้ฉันแข็งแรงแล้วนะคริสเป็นไงล่ะ
ฮ่า
โถ่เอ้ย
สมน้ำหน้า
โอ้ย พ่อฮะผมอยากจะแข็งแรงบ้าง
แน่นอนแต่การที่แข็งแกร่งไม่ได้หมายความว่าแค่ออกกำลังกายในยิม คุณต้องฉลาด กล้าหาญแล้วก็ใจดี
โอเคได้เลยฮะ high five หน่อย อ๋อ อืมฮึฮึฮึอืมโอเค งั้นก็ไปกันเลย เฮ้อ ไปกันเลย โอ้เย่ ฉันแข็งแรงมากเลย สวัสดีคริส อ๋อ งั้นเรามาเล่นกันเลยนะคริส
ได้
เอาล่ะดูดิ จอห์นซีน่าอยู่ข้างในแล้วล่ะ อ้ายมึนจริงๆเลย โหดูดิมีรถคันใหญ่ใหญ่อะ โหสุดยอด
Okay.
นี่ตรงนี้ก็มีนะส่วนตรงนี้ก็มีดูดิ ลองอีกรอบ แถมข้างในก็ยังมีเจ้านี่ด้วยนะ นี่ไงถอดล้อเราจะต้องหา character ใหม่นะ
ได้
ฮะคริสไปดูกันเถอะ
ฮ่า
โห
วาล่ะนี่คืออะไรอ่ะ
เราจะต้องต่อยเจ้ากล่องเนี่ยแล้วก็ได้รางวัล
โอเค
ถ้าอย่างนั้นมาเป่ายิงฉุบกันก่อนนะเป่ายิงอ่ะเป่ายิงฉุบ
จ้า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  ฉันชนะ
โถ่เอ้ย ว้าวนี่ก็คือลิสโมแกนอ่าฉันเอาอันเนี้ย ว้าวฉันได้เลียริบลีย์เจ๋ง โหสุดยอดฉันได้จอห์นซีนา
และนี่ก็คือทีมของฉัน
ได้ส่วนนี้ก็คือทีมของฉันริโคเชสสู้กับจอห์นซีนาสามสองหนึ่งไป จืดตืดตืด
นายน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอก
เอาเร็วเข้าสู้ๆเขานะ
<laughs> นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเอาละพวกนายเตรียมตัวให้ดีล่ะ
หนึ่งสองสามเย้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 
ฉันชนะแล้วว้าวสุดยอดไปเลยเพื่อนเอาละทุกคนเร็วเข้า เฮ้ยยา
เริ่มเริ่มเริ่ม
นี่ทุกคนโอเคไหม โอเคจ้าไปเลย เฮ้ย เย้ฉันชนะแล้ว
ฮะเฮ้ย
อืมใครพังรถ monster truck ของฉันกัน
เออเออโทษทีฮะ
ซ่อมมันซะ
เรียบร้อย
อืมดูดีขอบคุณ
เฮ้ย
เอ๊
อันนี้ของผมนะเอามานี่เลย
ไม่นี่รถของฉัน
เอามานี่
ของฉัน
อันนี้ของผมอะเดี๋ยว มาเล่นงัดข้อกันเลยดีมะถ้าใครชนะก็ได้รถไป
ก็ได้
หนึ่ง
สองสาม
สาม
เงยเงย เงย เงย เง
เอ้
ย
ย
เฮ้ เฮ้โกงเหรอ
เย
คริสไม่แฟร์เลยนะ
้ชนะแล้ว
เอาละพวกเราชนะแล้ว
เย้ เจ๋งเลยนะคริส
ใช่
ทุกคนร่างกายของเราแข็งแรงแล้วจิตใจก็ต้องแข็งแรงนะ
ใช่
ขอบคุณแมทเทลที่ช่วยเหลือและสนับสนุนในการผลิตวิดีโอนี้ขึ้นมา